โอเคครับผมสวัสดีแฟนคลับแฟนเพลงแฟนเกมแฟนละครแฟนภาพยนตร์ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับพวกมันเริ่มมาอยู่กับกันในเกม Story of Season Friends of Mineral Town ใน part ที่ 9 แล้วนะครับผมมาสู่เดือน Summer แล้วนะครับผม ฤดูร้อนหรรษาของเรานั่นเอง โอ้โหดูสิ มันช่างร้อนอบอ้าวซะเหลือเกินเราต้องเปลี่ยนชุดแล้วมั้ง เพราะว่ามันเข้าฤดูร้อนแล้วไง ขอเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะครับ น่ารักมากบอกเลย โอเคในเดือนนี้อันนี้คือมันเป็นวันงานเลยนี่หว่าใช่ไหมล่ะ แสดงว่าร้านค้าก็ไม่เปิดอะสิ แย่จัง แสดงว่าวันนี้เราก็ไม่ได้ปลูกอะไรเลยครับผม อันนี้เราทุบออกได้ไหมวะ โอเค เกกาครับทุบไปก่อน โอเคเรียบร้อยแล้วเราก็ ไป ให้อาหาร แพะ แกะ สวัสดี ว่าไงจ๊ะ ขัดตูดหน่อย โอเคเรียบร้อย ให้อาหารบับ บับโอเคเรียบร้อยครับ ต่อไปก็น้องเมย์เมื่อกี้เห็นแวบๆนี่ไง สวัสดีจ้าขัดตูดหน่อย ว้าวใสเหี่ยว สวัสดีไก่ๆทั้งหลายเลย เรียบร้อย งานเริ่ม 10 โมงครับผมที่ชายหาดวันนี้โอเคจัดไป แสดงว่าเราเอาอะไรไปอัปเกรดวะขวานใช่ปะน่าจะเสร็จวันนี้แต่ติดงานครับผมก็คงไม่ได้อยู่ดี เราลองเดินไปแถวภูเขาดูว่ามันมีอะไรให้เราเก็บในช่วงเดือนนี้บ้างนะครับ เฮ้ยสมุนไพรสีแดง <coughs> จะวิ่งอ้อมทำไมเนี่ยฮะ ทำไมไม่เก็บล่ะ โคตรเยอะ เห็นบอกว่าเจนนิเฟอร์เนี่ยเขาชอบ ไอ้ต้นนี้ด้วยนะสีแดงเนี่ย สีแดงสีเขียวเนี่ยเขาชอบหมดเลยนะแต่เราต้อง ให้เขาสักหน่อยแล้ว เราไปงานดีกว่าครับตอนนี้จะเที่ยงแล้วเรานี่สายตลอดเลยนะ ทุกคนเขาอาจจะกำลังรอรังกยัง <laughs> ทุกคนเขาอาจกำลังรอเราอยู่เราต้องรีบไปแล้วครับ ผมมาแล้วทุกคน รอผมแป๊บหนึ่งนะ ผมมาแล้วครับ งานจัดที่ชายหาดโอเคจัดไป นี่ไง เทศกาลทำไมคนมาร่วมงานน้อยจัง มีกี่คนเนี่ย1 2 3 4 5อุ้ยตะ <laughs> น้อยแท้ <laughs> สวัสดีครับเริ่มงานกันเลยไหม เริ่มเลยครับ โอเค นี่คืองานเทศกาล วิ่งหมา <laughs> จบแล้ว <laughs> <laughs> ไม่เห็นมีอะไรเลย จบไปจัง นี่กูมาทำไมนี่ กูมางานนี้ทำไมนี่ โธ่ แย่มากเลยครับ เหมือน ไม่ได้ไปอ่ะไม่ต้องให้ไปก็ได้นะถ้าไปแบบแค่นี้อ่ะ <laughs> โคตรไว โอเคนอน หมดไป1วันครับผม สวัสดียามเช้านึกว่าจะได้หมา พอผ่านเทศกาลปุ๊บได้หมาเลยอะไรอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวเราเคลียร์แปลงก่อนครับ1ปลูกยาวแบบนี้เลยได้ไหมอ่ะ1 2 3ไม่ใช่1 2 3 4ไปอีก5โอเคอันนี้5อันเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ทุบหัว เฮ้ย ตุน โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อเมล็ดพันธุ์ก่อนครับผมสรุป1 2 3 4 5 6 7 7อัน ผมจะปลูกกันที่มันแบบว่า โตได้เรื่อยๆเลยนะจะได้ซื้อทีเดียว เราซื้ออันที่โตได้เรื่อยๆเนี่ย5อันแล้วไอ้2อันที่เหลือนี่เราอยากซื้ออะไรเราก็ซื้อแล้วกัน ซื้อของหน่อย ยินดีต้อนรับนะยินดีต้อนรับครับอะไรที่มันโตได้เรื่อยๆวะข้าวโพดดิถูกไหม ข้าวโพดมา5กระเป๋าคุณเต็มอ่ะผมรู้แล้วครับ แล้วก็นี่ด้วย โอเค แค่นี้ก่อนครับผม แล้วเราก็แวะไปเอาขวานด้วยนะ ขวานเรา ผมมาเอาของของผม ไหนอ่ะ มันน่าจะไปอยู่ในลังแล้ว ไหนดูซิ นี่ไง แล้วก็เมล็ดเข้ามา โอเค ขอโปรยหน่อยนะเล็งดีๆครับเดี๋ยว <laughs> จะพลาดแบบตอนนั้น เฮ้ย ไม่ได้เหรอแล้วงี้ทำไงอ่ะถอนยังไงอ่ะเอาเคียวเหรอโอ้โหผมเสียไปอันนึงเลยอ่ะ ทุเรศมาก โอ้ไม่น่าเลยผมโคตรซวยเลยอ่ะ แต่ต้องวิ่งกลับไปซื้อใหม่อ่ะเนี่ย แย่มากๆเลยเปลืองไปเลยอันนึง อาทู ไม่เป็นไรเดี๋ยววิ่งกลับไปซื้อใหม่ เอ้า คุย โอ้ยเป็นอะไรนี่ โอ้ยแย่จังเลยต้องซื้อเพิ่มอีก2อันเลยครับตอนนี้โอเคไม่เป็นไร ตังค์เราเยอะไงเรามีตั้ง 1,800 โอเคมาแล้ว โคตรเปลืองเลย โอ้ย มันจะรวยได้ยังไงเนี่ยถ้าทำอย่างนี้ ใน อัปเกรดมาใหม่รถแบบทันใจ ยังไงล่ะ ไหวมากครับผม แต่ตอนเย็นผมจะลองไปดูที่ชายหาดดูนะเผื่อเราจะได้เบ็ดตกปลามา น่าจะเดือนนี้แหละถ้าจำไม่ผิด อะไรของกูนี่ มันเปลืองไหมนี่ โอเคเรียบร้อย โอ้ stamina เหลือ9เองครับผมเดี๋ยวเราไปที่ชายฝั่งดูตอนเย็นเผื่อเราจะได้เบ็ดตกปลามา จะได้ไปตกปลาที่ชายฝั่งทะเลแล้วอ่ะ อาจจะได้ปลาตัวใหญ่ๆก็ได้นะ มาแล้วครับนี่ไงมี cutscene ด้วย ว่าไงอ่ะฉันเหมือนฉันเคยเห็นนายมาก่อนนะ นายใช่เด็กใหม่ที่มาอาศัยอยู่ในฟาร์มเก่าๆของตาแก่นั่นหรือเปล่าบูมสินะสวัสดีฉันใครนะอ้าวใครวะก็ใครยังไงล่ะแล้วใครล่ะ ฉันชอบมาเดินเล่นอยู่แถวๆเนี่ยนะตอนเย็นๆน่ะยินดีที่ได้เจอนายนะ ครับ มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าที่นายแยกตัวจากครอบครัวแล้วมาอาศัยอยู่ที่นี่คนเดียวน่ะ เอาจริงสิโหนายนี่มันสุดยอดจริงๆเลยนะการที่มาอยู่ที่นี่คนเดียวน่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฉันก็แค่รู้สึกแปลกใจนิดหน่อยน่ะนายรู้ไหมอยู่ๆวันนึงอ่ะนายก็มาอาศัยอยู่ในฟาร์มของนายเพียงลำพังมันดูสุดยอดมากๆเลยนะ ฉันหวังว่าสักวันหนึ่งอ่ะฉันจะออกจากครอบครัวนี้แล้วไปอาศัยอยู่ที่อื่นเพียงลำพังเหมือนที่นายทำอยู่ตอนนี้แหละ นี่นายไม่เชื่อฉันอย่างนั้นเหรอฉันก็แค่อยากทำตามความฝันของฉันก็แค่นั้นเองอ่ะแต่ยังไงซะฉันก็ไม่เคยเข้าใจหรอกนะว่าผู้คนอ่ะจะมองฉันไปยังไงฉันจะเป็นยังไงโดยเฉพาะพ่อแม่ของฉันอ่ะเขาไม่เคยเข้าใจอะไรฉันเลยฉันเข้าใจนะช่างมันเถอะฉันว่าฉันไปดีกว่านะถ้าว่างๆเนี่ยก็มาหาฉันได้อะนะฉันดีใจนะที่ได้เจอนายน่ะ ฉันก็ดีใจที่ได้เจอนายเหมือนกัน <laughs> ซึ้งชิบหาย นายคิดว่านายจะสามารถไปใช้ชีวิต อยู่คนเดียวลำพังได้เหมือนกับฉันอย่างนั้นเลย <laughs> แม้กระทั่งการพูดคุยสนทนาฉันก็สามารถพูดคุยกับตัวเองได้นายทำได้หรือเปล่า <laughs> แม้กระทั่งตอนนี้อ้าวติด <laughs> หรือเอาติด <laughs> อะไรนี่ รวมใจกันมาเดินติดหรือเปล่าตอนนี้เวลาทุ่มครึ่งแล้วกลับไปนอนดีกว่านะครับ หรือว่าเราต้องไปเร็วกว่านี้ เพื่อให้ได้เบ็ดตกปลา ทำไมกันนะทำไมเบ็ดมันช่างหายากซะเหลือเกินฝนตกครับสบายแล้วจ้าวันนี้ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ ถึงให้ต้องรดน้ำต้นไม้มันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับเราเพราะว่าเรามี นี่ บัวรดน้ำขั้น2นะครับ ม้าน่าจะอยู่ในคอกโอเคสวัสดีจ้าม้า ดีนะม้าไม่ต้องให้อาหารนะ ไม่ต้องเปลืองหญ้า สวัสดีจ้า เราไปซื้อที่ตัดขนดีกว่าวะ หรือเราจะซื้อกระเป๋าก่อนอ้าวอาหารหมดเหรออ๋อกระเป๋าเต็ม <laughs> โอเคนึกว่าอาหารหมดตกใจหมด อาหารหมดตกใจหมด ไม่รู้ว่าอะไรหมดก่อนนะครับผมอาหารหมดหรือตกใจหมด <laughs> เหงาสัตว์ ให้อาหารไก่กันดีกว่าทุกคน โอ้ ไข่เพียบ สวัสดีจ้าหางมันแปลกๆเนาะหางไก่อะมันเหมือนลิงอะ นี่ไก่หรือว่าลิง สวัสดีจ้าเหล่าไก่ๆทั้งหลาย เราดูก่อนว่าอาหารใกล้หมดหรือยังเราจะได้ไปซื้อ โอ้ยเยอะอยู่ได้อีกเดือนนึง เอาลืมขายไข่ขายไข่ก่อน ได้มา200โอเคใช้ได้นะครับ โอเคไปเราไปหาตัดไม้กันดีกว่า ไหนลองสิ นี่ นี่ เฮ้ยใช้ได้เลยนะ ไอ้ยะได้กี่ท่อนอะ ประมาณ6ได้เยอะได้เยอะ วันนี้ฝนตก เจนนิเฟอร์เขาจะมาหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่า เราจะได้เอา ไอ้ต้นแดงๆนี้ให้เขานะครับผมมันคือต้นสมุนไพรเขาเป็นคนรักธรรมชาติเขาน่าจะชอบ สวัสดีครับผมเอาต้นสมุนไพรมาฝาก โอ้มาเดิน ตากฝนทำไมนี่ ไม่อยู่วะ ฤดูนี้ตามตัวยากกันเนี่ย แล้วลองไปดูที่บ้าน เขาอาศัยอยู่กับ ร้านขายแกะ น่าจะใช่นะครับผมถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่า ถ้าเขาอยู่ที่นั่นจริงๆเนี่ยเราก็จะเจอเขาแต่ถ้าเขาไม่อยู่จริงๆเนี่ยเราก็จะไม่เจอ <laughs> พูดทำไมวะ ไม่อยู่ว่ะ เข้าไม่ได้ล็อก อยู่ข้างบนหรือเปล่านะ เอ้ยอย่าขึ้นไปนะนั่นมันบ้านฉันอ๋อครับขอโทษ หรือว่าอยู่โรงแรม เขาอาจจะอาศัยอยู่ที่นี่ก็ได้ อยู่โรงแรมชั้น2นี่ไง โอ้ยนี่คือรูมเมทของเธอเหรอ ผมเอา สมุนไพรสีแดงมาให้ครับหวังว่าคุณจะชอบนะ ขอบคุณค่ะ แค่เนี้ย สงสัยจะไม่ชอบ <laughs> แต่ไม่เป็นไรให้ไปแล้ว แล้วเราต้องลองเปลี่ยนของให้ไปเรื่อยๆครับผมก็อาจจะชอบอะไรที่มัน เป็นธรรมชาติธรรมชาติหน่อยนะ ตอนนี้เราจะทำอะไรดีอะ เราซื้อกระเป๋ายังไม่ได้ถูกไหมเพราะงั้นเราไปซื้อ ที่ตัดขนเลยดีกว่า แล้วเรารอขายพวก ข้าวโพดขายอะไรพวกนี้ก่อน เราน่าจะพอมีตังค์ไปซื้อของ น่าจะใช่นะครับผมน่าจะได้เยอะอยู่อะเดือนเนี้ยเพราะว่า มันโตเรื่อยๆไงพอมันโตเรื่อยๆเราก็ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเมล็ดเยอะ โอเคใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับ ตัดไม้ดีกว่า3ทีแตก แตกไวเหมือนกันนะเนี่ย ของค้อนดีไงไอ้ค้อนบ้าเลยล่ะขวานดีไง มันก็ต้องแตกไวเป็นธรรมดานะครับผมถ้าขวานดีกว่านี้ก็จะแตกไวกว่านี้อีก3ทีแตก ไม้แตกนะ <laughs> มันซอๆไงไม่รู้เนาะ <laughs> อันตรายนะนี่โอเคไปนอนดีกว่าตอนนี้บ่าย 2ในวันที่ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่างไม่ใช่ในวันที่ฝนตกเราลองไปที่ชายหาดดูไหมเผื่อจะได้เบ็ดตกปลามา ตอนนี้เรามีไม้74อันแล้วครับ ใช้เท่าไรไม่รู้ลืมแล้ว ต้องใช้ไม้ใช้หิน แล้วหินเนี่ยแล้วเราค่อยไปหาทุบ ในเหมืองก็ได้นะมันน่าจะได้หินเหมือนกันนะ ตอนนี้ลองไปดูที่ชายหาดดูก่อนครับ เผื่อได้เบ็ดตกปลานะ ในวันที่ฝนตกแบบนี้ มีอะไรให้ฉันช่วยอย่างนั้นเหรอฉันรู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะเมื่อไม่นานมาเนี่ยนายเลิกมายุ่งกับน้องสาวฉันได้แล้วเข้าใจไหมแล้วคุณมาเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ล่ะน้อยน้อย อย่ามาทำเป็นบายเบียงหน่อยเลยนะฉันรู้นะว่าเธอมาที่นี่บ่อยๆนะเพื่อมาพบกับนายโธ่เพื่อนเอ้ยฉันเนี่ยไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยนะป๊อปปุลิก็แค่อยากมาที่นี่ก็เท่านั้นเองไม่มีทางหรอกฉันรู้นะว่านายหลอกลวงเธอมาที่นี่ใช่ไหม ทำไมฉันจะต้องทำอะไรแบบนั้นด้วยนะแล้วอีกอย่างมันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นสักหน่อยนี่ น้อยฉันเข้าใจความรู้สึกของป๊อกปุลิเลยล่ะที่จะต้องมาติดอยู่กับไอ้พี่ชายโง่เง่าอย่างนายเนี่ยนายว่าใครนะ ต่อไปนี้นายห้ามเข้าใกล้น้องสาวของฉันอีกเข้าใจไหมไอ้ทึมขอโทษด้วยนะเพื่อนฉันจะไม่สัญญาอะไรทั้งนั้นแหละต่อให้ฉันไม่ไปหาเธอยังไงซะเดี๋ยวเธอก็มาหาฉันอยู่ดีอ่ะจริงไหมฉันหมายถึงให้นายอยู่ห่างๆเธอเอาไว้เข้าใจไหม เฮ้ย พี่ชายห่วงน้องสาววะเยโด แล้วกูจะกล้าจีบไหมเนี่ย <laughs> กูคงไม่จีบแล้ว เชิญนายเลยไอ้หัวม่วง <laughs> พี่มันโหดอ่ะพี่มันดุ <laughs> ผมจีบเจนนิเฟอร์เหมือนเดิมดีกว่านะครับผมป๊อปปูลีนี่พี่ดุเหมือนกันนะติดเอาดอกไม้ไม่ให้ไม่เห็นว่าเราเลยดุจริงๆครับผมมาดุมาด่าถึงชายฝั่งเลยว่ะโอ้โหชายคนนี้ เป็นผู้ชายที่ ห่วงน้องสาวสุดๆเลยนะครับผมไหนดูสิ <laughs> สวัสดี ฉันได้ข่าวว่าพี่เธอ <laughs> ไปดุไอ้หัวม่วงอะนะเอาดอกไม้มาให้เลยแล้วกัน <laughs> ไปเลยนะครับ โอเคตอนนี้เวลา 4:30 แล้วเราไปเราก็ยังไม่เจอ ไอ้นั่นอยู่ดีอ่ะ ไม่เจอเบ็ดตกปลาอุ้ย ไม่เป็นไร อาจจะต้องไปวันอาทิตย์หรือเปล่าสวัสดีแซคไม่น่ามีอะไรให้คุณหรอกนะ แต่ผมขอ นอนเลยแล้วกัน ตอนนี้เรามีตังอยู่ 2,300 บาทแล้ว ได้มาอีก200โอเค สวัสดีตอนเช้านะ ฉันคิดว่าฉันไม่น่าจะตกใจอะไรขนาดนั้นนะที่ชาวสวนอย่างเธอจะต้องตื่นเช้าขนาดนี้ฉันมาที่เนี่ยเพื่อที่จะมาหาเธอแล้วก็จะถามเธออะไรนิดๆหน่อยๆนะบูม ถามอะไรเหรอเธอรู้ใช่ไหมว่าครอบครัวของฉันเนี่ยเลี้ยงฟาร์มปศุสัตว์อยู่ที่ร้านของเราน่ะฉันอยากจะรู้ว่าเธอดูแลสัตว์ของเธอยังไงอะนะเมื่อเทียบกับเราแล้วเธอทำให้ฉันดูหน่อยได้ไหมว่าเธอดูแลสัตว์ของเธอยังไงน่ะ ได้นอนดูแล้วก็เรียนรู้นะ จริงๆเหรอฉันดีใจมากเลยนะฉันรู้อยู่แล้วแหละว่าเธอจะต้องตอบว่าได้อะบูมโอเคถ้างั้นก็เธอช่วยพาฉันเดินดูฟาร์มของเธอหน่อยได้ไหม โอ้นี่คงเป็นที่อยู่ของวัวกับแพะของเธอใช่ไหมล่ะโอเคฉันเห็นแล้ว โอ้นี่คงเป็นที่เก็บของของฟาร์มนี้สินะมันคงจะสำคัญมากๆเลยใช่ไหมต่อฟาร์มนี้น่ะ ใช่แล้วครับ โอ้นี่คือที่ที่ไก่ของเธออาศัยอยู่ที่นี่สินะมันช่างสวยงามมากๆเลย ถึงมันจะดูเล็กๆกันนะแต่มันก็เป็นเล้าไก่ที่สวยมากๆเลยแหละและข้างในเนี่ยก็กว้างขวางอีกด้วย ใช่แล้ว มันต้องเป็นอะไรที่ยากลำบากมากๆแน่ๆเลยใช่ไหมที่ต้องมาทำฟาร์มใหญ่ๆแบบเนี้ยเพียงลำพังอ่ะ ฉันคงไม่สามารถทำแบบเธอได้แน่นอนเธอเนี่ยแข็งแรงมากๆเลยนะที่ทำงานพวกนี้ได้น่ะฉันประทับใจมากๆเลยนะรู้ไหม นั่นมันทำให้ฉันอยากรู้จักเธอมากขึ้นเลยล่ะบูม อ้าวอ้าวขอบคุณมากๆเลยนะที่พาฉันเดินดูสวนของเธอในวันนี้น่ะฉันสนุกมากๆเลยนะและฉันก็ได้เรียนรู้อะไรมากมายเลยล่ะโอเคตอนนี้มันก็สายมากแล้วนะฉันว่าฉันต้องไปแล้วแหละบ๊ายบายนะ อย่าเลยครับอย่ามาสนิทสนมกับผมมากเลยเดี๋ยวพี่คุณมาด่าผม <laughs> ระวังระวังพี่คุณนะ คุณ <laughs> ต้องอธิบายให้พี่คุณฟังนะว่าคุณมาที่นี่ทำไมน่ะ แต่เขาจะมาด่าผมถึงหน้าบ้านอีก <laughs> พี่คุณยิ่งดุดุอยู่ พันอะไรเนี่ย ถ้ามีลูกขอตัวนะ จะมาเฝ้าบ้าน <laughs> แปลกจริงๆครับผม นี่เราแบบคุกคีกับป๊อปปูลี่มากๆเลยนะ แต่พี่ชายเขานี่ไม่อะไรกับเราเลยนะสงสัยเห็นเราเป็นชาวสวนเหมือนกันนะ แต่กับไอหัวม่วงนั่น <laughs> แย่เลย เสียใจด้วยนะ ไอหัวม่วง คนมันหน้าตาดีอ่ะ จะมา สู้กับเราอ่ะ มันยังเร็วเกินไป นี่เป็นไง พอมีบัวรดน้ำมันใหม่นี่ทำให้เรารดน้ำได้เร็วขึ้นเลยนะ ตอนนี้บ่าย 3แล้วเหรอ พาป๊อปปุริเดินทัวร์บ่าย 3เลยเหรอเนี่ย แย่เลย เลยไม่ได้ทำอะไรเลยนะนี่ เฮ้ย เราไปซื้อ ที่ตัดขนก่อนดีกว่า เดี๋ยวไม่ทัน ขอซื้อของหน่อยครับ ปิดยังเนี่ย อ๋อยัง อ้าว ทำไมมันไม่ขายของเราวะ นี่มันกวงติงกูเหรอ ฮะ ทำไมถึงไม่ขายของ สวัสดีคุณแซค ผมยังไม่ได้มีอะไรใส่ลงไปเลยอะผมพาสาวเดินทัวร์สวนมา <laughs> หมดไป1วันเต็มๆ ขอขัดหัวหน่อย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเราเดินทางมาถึงวันที่ 5 ของเดือนซัมเมอร์แล้วนะครับผม ซึ่งผ่านเทศกาลมา1เทศกาลก็คือวิ่งหมา แต่ก็ไม่ได้เห็นเทศกาลอะไรเลยครับผม <laughs> เพราะเราไม่มีหมา เราไม่มีโชว์เชออะไรให้เราดูเลยนะว่าวิ่งยังไงแข่งยังไงนะครับผมแต่ไม่เป็นไร โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามและรับชมด้วยนะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า